สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ้านะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าในตำนานของการหักมุมให้ฟังกัน หนังมีชื่อเรื่องว่า The Game ออกฉายในปี 1997 มันเป็นเรื่องราวของเศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งที่ไปเจอกับเรื่องราวแปลกๆมากมายแบบที่คาดไม่ถึงมาก่อน ในช่วงเวลาที่ใกล้วันเกิดของเขา แล้วเรื่องราวมันจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่ภาพงานฉลองอันหรูหราของเด็กชายคนหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเขานั้นมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมาก จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาตอนที่เขาเติบโต นิโคลัสชายหนุ่มเจ้าของคฤหาสน์หลังใหญ่ เขาขับรถไปทำงาน ชีวิตของเขานั้นยุ่งยากมาก ตารางงานก็แน่นเอียด แต่อย่างน้อยเขาก็ได้หาเวลาไปเจอกับคอนลาดน้องชายในภัตตาคารหรูจนได้ ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันมานานเป็นปีแล้ว เขาถามว่าน้องต้องการอะไร คอนลาดก็ตอบว่าที่มาเจอก็เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเกิดของพี่ไงล่ะ จากนั้นเขาก็ได้ให้การ์ดมาใบหนึ่งเพื่อเป็นของขวัญ มันเป็นบัตรกำนัลของบริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับความบันเทิงบางอย่าง ก่อนจะจากกัน คอนลาดก็ได้ย้ำว่าให้นิโคลัสโทรไปตามเบอร์ในนามบัตรนั้นให้ได้ เมื่อทำงานจนค่ำมืด นิโคลัสก็ได้ขับรถกลับบ้าน แม่บ้านได้เตรียมทุกอย่างเอาไว้ให้หมดแล้ว เขากินมื้อค่ำคนเดียว พร้อมกับดูข่าวไปด้วย จากนั้นภรรยาเก่าของเขาก็โทรเข้ามาอวยพรวันเกิด ซึ่งเขาก็บอกว่ามันก็เป็นแค่วันธรรมดาวันหนึ่ง แล้วก็ได้วางสายไป เมื่อหลับตาลง นิโคลัสก็มีภาพความทรงจำอันเก่าฉายเข้ามาในหัว คือเขาเห็นพ่อของตัวเองฆ่าตัวตาย โดยการกระโดดตึกลงมาจากหลังคาบ้าน ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นปมปัญหาใหญ่ในชีวิตของนิโคลัสเลยทีเดียว แล้วเช้าวันต่อมาเขามาคุยงาน แล้วก็บังเอิญไปเห็นบริษัทที่อยู่บนบัตรกำนัล เขาก็เลยลองเข้าไปติดต่อดู แล้วชายคนหนึ่งก็ให้เขากรอกแบบฟอร์มใบสมัคร ซึ่งไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าจะสมัครอะไร อธิบายแค่ว่ามันเป็นเกมจัดหาสิ่งที่ขาดหายไป และจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ตามต้องการ จากนั้นนิโคลัสก็เลยไปทดสอบร่างกาย ตอบคำถาม และให้ดูสิ่งแปลกๆมากมายโดยไม่มีสาเหตุ สรุปแล้วเขาเสียเวลาที่นั่นไปเป็นวันๆ หลังจากนั้นนิโคลัสก็ได้ใช้ชีวิตตามปกติ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาไปที่สโมสร และก็ได้ยินผู้คนพูดคุยกันถึงบริษัท CRS บริษัทที่เขาเพิ่งไปกรอกแบบฟอร์มมา เขาก็เลยไปนั่งคุยด้วยแล้วก็ถามว่ามันคืออะไร แต่ทั้งสองคนนั้นก็ไม่ได้ตอบ พูดเพียงแค่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะกลับไปเล่นอีกครั้ง และก็ได้ทิ้งความสงสัยเอาไว้ให้นิโคลัสอย่างนั้น แล้ววันหนึ่งระหว่างการประชุมมันได้มีโทรศัพท์เข้ามาจาก CRS บอกว่านิโคลัสถูกปฏิเสธไม่ได้รับเข้าการร่วมเกมแต่พอเขาขับรถกลับมาถึงบ้านเขากลับพบชายคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าขวางประตูอยู่กลางลานบ้านเหมือนกับพ่อของเขาตอนที่กระโดดลงมาตายนิโคลัสเปิดประตูลงมาดูและปรากฏว่ามันเป็นเพียงหุ่นจำลองใส่หน้ากากตัวตลกเขาดึงลิ้นมันออกมาที่ปลายด้านหนึ่งก็มีกุญแจของบริษัท CRS ผูกติดเอาไว้เขาก็เลยลากหุ่นเข้ามาในห้องที่เขานั่งดูทีวีแต่อยู่ดีๆนักข่าวในทีวีก็เอ่ยชื่อของเขาออกมาถึง2ครั้งพอเขาหันกลับไปตั้งใจจะฟังเนื้อหาข่าวก็กลับไปเป็นปกติจากนั้นเขาก็พยายามงัดแงะเจ้าหุ่นตัวนั้นแต่อยู่ดีๆเสียงจากทีวีก็พูดกับเขาตรงๆว่าจะแกะเจ้าหุ่นนั้นอีกนานไหมนิโคลัสได้หันไปโวยวายว่านี่เขากำลังคุยกับใครอยู่แล้วนักข่าวในหน้าจอทีวีก็เริ่มอธิบายกฎเกณฑ์ของการเล่นเกมจากนั้นก็ได้ให้เขาจดเบอร์ฉุกเฉินของ CRS เอาไว้แล้วบอกว่าเกมได้เริ่มขึ้นแล้วเช้าวันต่อมานิโคลัสได้บินมาคุยเรื่องที่จะไล่พนักงานคนหนึ่งออกเนื่องจากเขาบริหารงานไม่ดีจนหุ้นตกแต่ว่าชายคนนี้เขายังไม่อยากออกจากงานทั้งคู่เถียงกันใหญ่นิโคลัสบอกว่าเขาเตรียมค่าทำขวัญชดเชยมาให้ด้วยนะจะได้จบเรื่องกันไปทั้งๆที่ชายคนนี้นั้นน่ะทำงานมาตั้งแต่รุ่นพ่อของนิโคลัสแล้วก็เห็นเขามาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าเมื่อนิโคลัสพยายามเปิดกระเป๋าที่ใส่เงินค่าทำขวัญออกเขาก็ไม่สามารถเปิดมันออกได้แล้วนิโคลัสก็เห็นว่าในพวงกุญแจของเขาอ่ะมีกุญแจของ CRS อยู่ในพวงด้วยเขาก็เลยคิดว่าเจ้าบริษัทนี้มันต้องแกล้งเขาแน่ๆเขาก็เลยลองใช้กุญแจของ CRS ไขดูแต่กระเป๋ามันก็เปิดไม่ได้อยู่ดีต่อมานิโคลัสก็ได้มานั่งรอคอนลาดน้องชายของเขาในร้านอาหารแต่น้องชายก็ไม่มาสักทีแล้วอยู่ๆพนักงานเสิร์ฟที่ชื่อว่าคริสตินก็ดันเดินซุ่มซ่ามทำเครื่องดื่มหกใส่เสื้อของเขาจนเลอะเทอะไปหมดเธอพยายามขอโทษแต่เขาก็โวยวายไม่หยุดเธอก็เลยแอบด่าเขาแต่ว่าตอนนั้นผู้จัดการก็ดันได้ยินเข้าพอดีเธอก็เลยโดนไล่ออกต่อหน้าต่อตานิโคลัสพอย้ายไปที่โต๊ะใหม่ก็มีคนมาวางบิลโดยมีโน้ตเขียนไว้ว่าอย่าปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นไปนิโคลัสก็เลยรีบเดินออกมาด้านนอกร้านเพื่อจะไปพูดคุยกับคริสตินว่าโน้ตเนี่ยมันหมายถึงอะไรแต่เธอก็เดินหนีด้วยความโมโหที่นิโคลัสทำให้เธอโดนไล่ออกจากงานเขารีบตามไปแต่ตอนนั้นเองกลับมีคนมานอนชักบนถนนต่อหน้าต่อตาเขาคริสตินก็รีบมาช่วยแล้วมันก็มีรถพยาบาลขับผ่านมาพอดีนิโคลัสก็เลยเรียกมันไว้ทั้งสองเลยต้องนั่งไปในรถผู้ป่วยด้วยกันแล้วพอมาถึงโรงพยาบาลจู่ๆไฟมันก็ดับลงทุกคนก็หนีหายไปหมดทุกอย่างแปลกประหลาดมากนิโคลัสพยายามอธิบายให้ฟังว่าเจ้าบริษัท CRS เนี่ยมันต้องจัดฉากใส่เขาอีกแล้วแน่ๆคริสตินก็ได้เดินหนีไปในความมืดนะครับนิโคลัสก็เลยคว้ากระเป๋าแล้วเดินตามเธอไป พอประตูลิฟต์เปิดออกทั้งสองคนก็เข้าไปในนั้นด้วยกันแต่ประตูมันก็ไม่ยอมปิดเขาก็เลยล้วงเอากุญแจของ CRS มาไขที่รูรูหนึ่งบนลิฟต์แล้วประตูลิฟต์มันก็ปิดได้เฉยเลยแต่ว่าไฟฟ้ามันก็ได้มาดับอย่างกระทันหันนิโคลัสก็เลยเปิดประตูฉุกเฉินด้านบนออกทั้งสองคนช่วยกันปีนขึ้นมาแล้วก็มุดออกไปทางช่องลิฟต์และทั้งคู่ก็มาโผล่ที่ตึกของ CRS ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าไม่นานก็เดินไปโดนสัญญาณเตือนภัยเข้าพวกเขาก็เลยต้องรีบหนีออกมาก่อนเพราะมีตำรวจมาทั้งคู่ได้เข้าไปตามตอกมืดๆแล้วก็ปีนบันไดข้างตึกโทรมๆที่ทั้งเก่าแล้วก็สกปรกคริสตินได้ปล่อยให้ตัวเองตกลงไปบนกองขยะนิโคลัสก็ไม่มีทางเลือกเขาก็เลยต้องกระโดดตามลงมาด้วยเหมือนกันจากนั้นก็ได้พากันเดินมาที่ออฟฟิศของเขาด้วยเนื้อตัวที่มอมแมมคริสตินได้ขอใช้ห้องน้ำและได้ถอดเสื้อออกเพื่อล้างเนื้อล้างตัวสักพักนิโคลัสก็ได้โทรมาบอกเลขาให้เรียกแท็กซี่ให้คริสตินก่อนจะกลับเธอก็บอกว่ามีคนจ้างให้เธอทำเครื่องดื่มหกใส่เขาด้วยเงิน400เหรียญจากนั้นคริสตินก็ได้กลับไป เช้าวันต่อมาเลขาก็โทรมาแจ้งว่าทางโรงแรมบอกว่านิโคลัสลืมบัตรเครดิตไว้เขาก็เลยกลับไปที่โรงแรมเพื่อรับบัตรเครดิตคืนพนักงานก็บอกว่าได้เตรียมห้องไว้ให้แล้วและพาเขาไปยังห้องพักขนาดใหญ่ในห้องเต็มไปด้วยข้าวของหลายอย่างทั้งบุหรี่ยาเสื้อผ้าทุกอย่างรกเละเทะไปหมดแถมยังมีรูปภาพโป๊เปลือยของหญิงสาวคนหนึ่งกระจายเกลื่อนเต็มห้องพอแม่บ้านมาเคาะประตูนิโคลัสก็รีบเคลียร์ทุกอย่างด้วยความลุกลี้ลุกลนแล้วรีบออกไปพร้อมกับกระเป๋าที่มีแต่ภาพพวกนั้นอยู่เต็มไปหมดแล้วพอขับรถออกมาก็มีคนขับรถตามมาติดๆนิโคลัสรู้ตัวก็เลยมาดักรอเพื่อจะถามอะไรบางอย่างเขาขู่จนรู้ว่าชายคนนั้นเป็นนักสืบเอกชนที่ถูกจ้างมาอีกทีหนึ่งนิโคลัสแย่งปืนจากชายคนนั้นมาได้ก็เลยติดต่อทนายให้มาเจอกันที่โรงแรมจากนั้นทั้งนิโคลัสและทนายก็ไปหาชายที่เขาได้ไล่ออกจากบริษัทไปเขาโยนรูปภาพใส่ชายคนนั้นพร้อมกับบอกว่าอย่ามาใช้วิธีสกปรกแบบนี้แฉกันเพื่อที่จะได้ทำงานต่อมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกแต่กลายเป็นว่าชายแก่คนนั้นได้เซ็นชื่อขายหุ้นที่เขาถืออยู่ทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วคือพระเอกของเรานะครับเข้าใจผิดคิดว่าชายแก่คนนี้กับคอนลาดน้องชายของเขาและก็บริษัท CRS ร่วมมือกันจัดฉากสร้างเรื่องพวกนี้มาปั่นหัวเขาแต่เปล่าเลยครับชายแก่คนนี้ได้ยอมออกจากบริษัทไปเพราะอยากได้เงินชดเชยที่มีมูลค่าไม่น้อยและจะได้ไปพักร้อนกับครอบครัวสักทีพระเอกของเราก็เลยหน้าแตกไปเลยงานนี้จากนั้นนิโคลัสก็ได้ขอให้ทนายสืบเรื่องบริษัท CRS และให้เลขาค้นหาว่าเมื่อคืนก่อนแท็กซี่ไปส่งคริสตินที่ไหนระหว่างนั้นก็เปิดกระเป๋าออกมาแล้วก็เจอเข้ากับแท่งเหล็กที่มีลักษณะแปลกๆอยู่ในนั้นเขาไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรแต่ก็เก็บมันเอาไว้ก่อนแล้วพอกลับมาถึงบ้านเขากำลังจะเปิดไฟแต่ไฟฟ้ามันก็เกิดช็อตอย่างรุนแรงเขาเรียกแม่บ้านก็ไม่มีเสียงตอบรับในบ้านนั้นมืดมากเขาถือปืนเดินไปรอบๆจากนั้นแสงสีม่วงเรืองแสงก็ติดขึ้นมาเองบ้านแสนสวยมันถูกขีดเขียนเละเทะไปหมดมีข้อความมากมายและก็เสียงเพลงดังไปทั่วตัวตลกหุ่นไม้คาบกระดาษที่ล้อเลียนการตายของพ่อของเขาไว้ในปากเกมนี้มันกำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว นิโคลัสรีบโทรแจ้งตำรวจว่ามีคนงัดเข้ามาในบ้านของเขา แต่แล้วคอนลาดก็ได้โผล่มา พร้อมกับโวยวายบอกให้นิโคลัสไปคุยกันในรถ ระหว่างนั่งรถไปด้วยกัน คอนลาดก็เอาแต่บอกว่าบริษัท CRS มันไม่ยอมเลิก ทั้งที่จ่ายเงินไปแล้ว คอนลาดมีท่าทางสติแตกแล้วก็หวาดกลัวมาก แล้วอยู่ดีๆ รถมันก็เกิดยางแตกขึ้น ขณะที่นิโคลัสลงไปซ่อมรถนั้น คอนลาดได้เปิดลิ้นชักออกมา แล้วกุญแจที่ปั๊มตา CRS มันได้ร่วงหล่นลงมาเต็มไปหมด คอนลาดคิดว่าพี่ชายของเขาต้องเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเกมนี้แน่ๆ เขาก็เลยวิ่งหนีนิโคลัสไป ทางด้านนิโคลัสนะครับเขาก็เลยต้องนั่งแท็กซี่กลับบ้าน แต่รถก็ได้ขับเลยที่อยู่ของเขาไป และประตูมันก็ถูกล็อกไม่ให้เขาลงจากรถได้ คนขับแท็กซี่ได้ขับรถอย่างหวาดเสียว แล้วก็โดดลงไปบนถนนทั้งที่รถยังวิ่งอยู่ แล้วรถก็ได้พุ่งตกลงไปในน้ำ โดยที่นิโคลัสยังติดอยู่ในนั้น รถเริ่มจมลงเรื่อยๆ เขาพยายามถีบกระจก และก็ตั้งสติว่านี่มันเป็นแค่เกมเท่านั้น จากนั้นก็ได้เอาแท่งเหล็กที่เขาเคยเจอในกระเป๋ามาไขกระจกลง แล้วมุดออกมาจนได้ เมื่อรอดมาได้แล้ว นิโคลัสก็ได้พาตำรวจไปที่บริษัท CRS แต่ว่าบริษัทนี้มันได้หายวับไปแล้ว ไม่มีหลักฐานเหลืออยู่ ว่าสิ่งที่นิโคลัสบอกกับพวกตำรวจนั้นเป็นเรื่องจริงเลย จากนั้นเลขาก็ได้โทรมาบอกที่อยู่ของคริสติน ที่แท็กซี่ได้ไปส่งเธอเมื่อคืนก่อน นิโคลัสก็เลยรีบไปหาเธอ แล้วก็เอารูปถ่ายพวกนั้นมาถามว่านี่ใช่เธอหรือเปล่า เพราะว่าเขาจำบราที่เธอใส่ได้ เธอไม่ได้ตอบอะไร แต่ออกไปเอาเครื่องดื่มมาให้เขาตอนนั้นเองนิโคลัสก็ได้เดินสำรวจไปรอบๆห้อง เขาสังเกตเห็นว่าโคมไฟมันดูใหม่มาก พอไปดูก็เจอกับป้ายราคาของโคมไฟยังไม่ได้ดึงออกเลย พอจะไปล้างมือน้ำก็ไม่ไหลอีก แถมในตู้เย็นก็ไม่มีของกินเลย หนังสือที่วางอยู่ก็ล้วนแต่เป็นของปลอม เขาก็เลยจับได้ว่าบ้านหลังนี้มันมีแต่ของปลอมๆทั้งนั้น แล้วพอคริสตินเดินเข้าไปในห้อง เธอก็กระซิบว่าพวกนั้นแอบมองดูพวกเราอยู่ผ่านกล้องบนเพดาน พระเอกของเรานะครับก็เลยคลั่งขึ้นมา เขาได้ทุบกล้องจนแตก แล้วตอนนั้นคนจากบริษัท CRS ก็ได้โผล่มายิงกระหน่ำจนบ้านพรุนไปทั้งหลัง ทั้งคู่หาทางหนีไปขึ้นรถ แต่ว่าพวกมันก็ยังตามมายิง ทั้งถนนเต็มไปด้วยความวุ่นวายกับการไล่ล่า ตอนขับรถไปด้วยกัน นิโคลัสก็ได้คาดคั้นคริสติน ว่าคนที่ทำเรื่องพวกนี้เป็นใคร เธอก็บอกว่าไม่รู้ใครคือหัวหน้า เธอบอกได้แค่เพียงคอนลาดน้องชายของเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน และเธอเองก็ถูกคอนลาดเป็นคนจ้าง ให้ทำเครื่องดื่มหกใส่เขาด้วยเงิน 400 เหรียญ แล้วในตอนนี้ทาง CRS ก็ได้เจาะเข้าคอมพิวเตอร์ของนิโคลัสได้แล้ว เพราะเขาได้เผยให้ข้อมูลไปตั้งแต่ตอนไปกรอกใบสมัคร ตอนทดสอบสภาพร่างกาย ทั้งลายมือตัวอย่างเสียง พวกนั้นใช้ข้อมูลทั้งหมดคำนวณหารหัสผ่าน แล้วแทรกแซงระบบการเงินของเขา เพื่อโอนเงินไปยังบัญชีที่ไม่มีตัวตน พอนิโคลัสโทรเช็คกับธนาคารในสวิตเซอร์แลนด์ เขาต้องบอกรหัสของตัวเอง เพื่อขอตรวจสอบยอด ปรากฏว่าเงินก็ไม่เหลือสักบาทเดียว คริสตินบอกว่าพวกนั้นได้ไปหมดทุกอย่างแล้ว นิโคลัสก็เลยรีบโทรหาทนายให้แจ้งความนะครับ เขาขับรถมาที่บ้านพักอันห่างไกลของตัวเอง พร้อมกับถามคริสตินว่าทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว เธอก็ตอบว่าหลายครั้ง ตอนนั้นเองทนายได้โทรกลับมาพอดีแล้วก็บอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีนะไม่มีเงินถูกถอนออกไปเลยแต่คริสตินเธอเอะใจและกระซิบบอกเขาไปว่าทนายต้องรู้เห็นกับพวก CRS ด้วยแน่นอนนิโคลัสก็เลยรีบวางสายไปแต่พอจะคุยต่อนิโคลัสก็รู้สึกมึนจากเครื่องดื่มที่คริสตินเอามาให้กว่าจะรู้ว่าโดนหลอกก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วเธอก็มาเฉลยว่านิโคลัสได้โทรไปพูดคุยกับคนของ CRS ทั้งนั้นพวกนั้นก็เลยรู้ทุกอย่างแม้แต่รหัสผ่านในสวิตเซอร์แลนด์ด้วยตอนนี้ทุกอย่างมันจบลงแล้วแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปพอนิโคลัสตื่นขึ้นมาอีกทีเขาอยู่ในหลุมฝังศพเก่าที่ผุพังในเม็กซิโกเขาเดินโซซัสโซเซไปเรื่อยๆในสภาพที่มอมแมมหมดคราบเศรษฐีที่แสนร่ำรวยเขารีบวิ่งไปแจ้งเจ้าหน้าที่โดยแต่งเรื่องว่ามาเที่ยวแล้วก็ถูกปล้นแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่อพร้อมกับถามกลับว่าถ้าโดนปล้นจริงๆอ่ะทำไมพวกมันไม่เอานาฬิกาไปด้วยพระเอกก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเขาต้องกลับเข้าอเมริกาให้ได้ก็เลยเอานาฬิกาไปขายแต่ก็ได้เงินมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแล้ววิ่งไปขึ้นรถประจำทางต่อด้วยขอติดรถคนอื่นไปซานฟรานซิสโกเมื่อเข้าเมืองมาแล้วเขาก็เดินกลับถึงบ้านแต่มันก็ได้แขวนป้ายและล็อกเอาไว้เขาก็เลยปีนเข้ามาอาบน้ำแล้วกลับไปที่โรงแรมให้ทางโรงแรมช่วยโทรหาคอนลาดด้วยแต่ก็มีข่าวรายงานว่าคอนลาดน้องชายของเขาคลุ้มคลั่งมีเพียงที่อยู่โรงพยาบาลทิ้งเอาไว้เท่านั้นนิโคลัสก็เลยมายืมรถภรรยาเก่าตอนนี้เขาไม่ไว้ใจใครเลยนอกจากเธอเพียงคนเดียวและอยากจะขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าตัวเองไม่ได้เป็นสามีที่ดีในตอนนั้นเองเขาเงยหน้าไปเห็นคนในทีวีและก็จำได้ว่าคือผู้ชายที่เคยต้อนรับเขาในบริษัท CRS นั่นเองนิโคลัสก็เลยทำการสืบนะครับโดยไปที่ร้านอาหารจีนเพราะเขาจำได้ว่าผู้ชายคนนี้บอกว่าชอบกินอาหารจีนมากเขาหันไปเห็นรูปพร้อมลายเซ็นติดบนผนังร้านพอดีเขาเลยทำทีเป็นเอเจนซี่โทรไปเพื่อที่จะ cast งานไปสายก็บอกว่าชายคนนี้อยู่ที่สวนสัตว์กับลูกนิโคลัสก็เลยตามไปข่มขู่ชายคนนั้นนะครับให้พาเข้าไปยังบริษัท CRS เมื่อเข้ามาได้แล้วพอลิฟต์เปิดออกในชั้นนั้นก็มีผู้คนอยู่เต็มห้องไปหมดนิโคลัสจำผู้คนเหล่านั้นได้อย่างเช่นผู้ชายที่อยู่ในสโมสรและนักสืบพอเขาเจอกับคริสตินก็เลยตรงเข้าไปหาเธอพร้อมกับเอาปืนจ่อจากนั้นก็เริ่มเกิดการยิงขึ้นจนโดนคนในห้องบาดเจ็บล้มตายไปหลายคนนิโคลัสวิ่งขึ้นมาที่บนดาดฟ้ากับคริสตินเขาถามว่าทำไมต้องเป็นเขาด้วยเธอก็บอกว่ามันเกิดขึ้นกับทุกคนที่มีเงิน 200-300 ล้านดอลลาร์ทั้งนั้นแหละแต่เขาอยากให้เธอเรียกหัวหน้ามาคุยแต่เธอเห็นว่านิโคลัสใกล้จะบ้าเข้าไปทุกทีแล้วเธอก็เลยบอกว่าทุกอย่างมันเป็นแค่เกมเท่านั้นเธอพยายามเรียกคนให้มาช่วยแต่เขากลับไม่เชื่อก็ในเมื่อเขาเพิ่งเห็นคนตายไปจริงๆจะเป็นแค่เกมไปได้ยังไงเธอก็บอกว่ามันคือการจัดฉากแม้แต่แท็กซี่ที่จมน้ำก็ยังมีทีมนักประดาน้ำรอช่วยเหลืออยู่ที่ทุกคนทำไปก็เพื่อเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เขาและคนที่อยู่ด้านหลังประตูนั้นก็คือน้องชายของเขาเองเธออยากให้นิโคลัสทำใจให้สงบแล้วมาคุยกันดีๆก่อน นิโคลัสสับสนมาก เขาไม่เชื่อคริสตินอีกแล้ว บอกแค่ว่าเขาจะยิงเธอแน่ เธอพยายามบอกให้คนหลังประตูรับรู้ว่านิโคลัสมีปืนจริง แต่พวกนั้นก็ยังดันประตูเข้ามาอยู่ดี ด้วยความสับสนตกใจและหวาดกลัวปะปนกัน เขาได้ลั่นไกหนึ่งนัด ก่อนจะเห็นว่าตัวเองได้ยิงคอนลาดน้องชายเข้าไปอย่างจัง ทุกคนตกใจมาก ชายที่นิโคลัสเห็นว่าโดนยิงตายไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ กลับไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย เขาถึงได้รู้ว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นแค่เกมเท่านั้น แต่ว่าเขานี่สิดันยิงน้องชายไปจริงๆ นิโคลัสร้องไห้ เดินโซเซไปที่ขอบตึก จากนั้นก็ได้กระโดดลงมาฆ่าตัวตาย เหมือนกับที่พ่อของเขาเคยทำมาก่อน แต่ว่ายังครับ หนังยังไม่จบ เพราะว่าตอนตกลงมา มันกลับมีเบาะลมมารองรับ ก่อนที่ร่างของเขาจะกระแทกลงพื้น แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาช่วยกันจับให้เขาลุกขึ้น แล้วคอนลาดก็เดินเข้ามาบอกว่าสุขสันต์วันเกิด เกมทั้งหมดนี่เป็นของขวัญวันเกิดจากน้องชายเขานั่นเอง จากนั้นทุกคนก็ปรบมือกันใหญ่ แม้แต่ภรรยาเก่าก็มารอฉลองวันเกิดให้เขาด้วย คอนลาดได้เซ็นบิลค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาล ส่วนนิโคลัสก็ถามหาคริสติน ซึ่งเธอกำลังจะไปทำงานต่อที่ออสเตรเลีย เขาชวนเธอไปกินข้าวด้วยเมื่อเธอกลับมา แต่เธอชวนเขาไปดื่มกาแฟที่สนามบินแทน เพื่อเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับว่าเรื่องทุกอย่างเกิดขึ้นพอน้องชายเห็นว่าชีวิตอันแสนสมบูรณ์แบบที่มุ่งแต่จะหากำไรจากธุรกิจ เริ่มทำให้นิโคลัสห่างเหินกับทุกคน แถมเขายังทุกข์ทรมานเพราะปมเรื่องพ่อ น้องชายต้องการให้พี่ตระหนักถึงคุณค่าของชีวิต รู้จักเห็นใจคนอื่น เข้าใจความยากไร้ รู้สึกสนุกสนานและตื่นเต้นกับชีวิตอีกครั้ง ก็เลยจ้างคนมาจัดฉากและทำเกมนี้ขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นการให้ของขวัญที่แรงพอตัว และก็หักมุมมากเลยนะครับแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7.7 คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับ ให้เพื่อนที่เป็นสมาชิกสามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ ก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับ และช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ